สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มีใครคิดถึงยันเดเระบ้างไหมเอ่ย ปอนะคะ เพิ่งรู้ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับแม่ยันจังได้แล้วนะคะ โอ้แล้วก็ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยคือจะมีให้เรานะคะได้เลือกเปลี่ยนนะคะถึงหกชุดเลยนะคะ จะต้องกดใช้สูตรเท่านั้นนะคะ โอ้โห ก็เลยทำให้เกมเนี่ยมันไม่น่าเบื่อเลยนะจ๊ะ เอาละจ้ะทุกคน นางมารร้ายกลับมาอะเดี๋ยวนะทำไมผมของแม่ยันจังเนี่ยมันหายไปล่ะคะ คือข้างหน้ายาวข้างหลังสั้นคืออะไรคะนี่ทุกคน <laughs> อันนี้คือเป็นทรงผมทรงใหม่เหรอคะเนี่ยวิ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ คือเราเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเก๋มากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม ก็จะมีทรงผมมากมายนะคะ ให้เราเนี่ยได้เลือกเปลี่ยนเลยนะคะ โอ้โห คือต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงแรกๆที่ปอเล่นเนี่ยคือตัวเกมเนี่ยยังไม่สามารถกดใช้สูตรได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้คือโอ้โหใช้ได้แล้วนะคะ คือให้ความเป็นอิสระมากขึ้นด้วยนะ โคตรดีเลยอะ่ะ อันนี้คือแบบน่ารักเกินไปไหมปอชอบทรงนี้มากเลยอ่ะ ดูดิ น่ารักปะเป็นแบบว่ามัดแกะสีชมพูนะคะ โอ้โห เซ็กซี่มากๆเลยจ้า เอาละค่ะสำหรับแผนการในวันนี้นะคะ เราก็จะมากำจัดสภานักเรียนนะจ๊ะ จะบอกว่าตั้งแต่ปอเล่นมาเนี่ยยังไม่เคยฆ่าสภานักเรียนของภาคแม่ยันจังเลยนะคะ นี่ไง สวัสดีจ้า สุดหล่อ เธอพร้อมจะตายหรือยังจ๊ะหืม <laughs> เอ เราจะฆ่าใครก่อนดีแน่วันนี้นะคะ คนนี้ก็ถือว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างออกไปทางฝรั่งเลยนะคะ เอ้ย หรือว่าจะเป็นคนนี้ดีไหมล่ะคะ ไหนไหนไหนขอดูหน้าหน่อยเร็ว คนนี้ก็หล่อว่ะ คือแบบฆ่าใครไม่ลงเลยนะคะ เธอเว้ยอ้าวอ้าวได้เรื่องได้เรื่องแล้วค่ะ คือเธอผลักฉันทำไมหรอหืมฉันไม่สวยตรงไหนหรอคะ ดูสิ ออกจะน่ารักอะว้าว โอ๊ยอะไรอะคนนี้คือแบบนิสัยไม่ดีเลยอะจะผลักทำไมนักหนาเนี่ยฮือ เดี๋ยวปอขอเข้ามาเปลี่ยนท่าเดินก่อนนะคะ เราจะมาใช้ท่าเดินที่แบบว่าหวานๆกันนะจ๊ะ เอาเป็นท่าไหนดีนะอ้อปอชอบท่านี้นะคะ คือแบบมันดูมีความแบบโรคจิตดีอะไหน แล้วก็ในขอดูคนต่อไปสิอุ๊ยโอ๊ยผลักบ่อยจังเลยอะอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวปอขอไปดูชั้นล่างหน่อยนะคะ สภานักเรียนหรอ ไหนดูหน่อยสิว่าคนนี้หน้าตาหล่อหรือเปล่าหวัดดี นายอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ห้องนี้หรอคนนี้คือหล่อเลยอะอุ้ยแต่ว่าที่หน้าเนี่ยแอบมีกระนิดนึงนะคะใช่ปะโอ้ยคือแบบปอฆ่าใครไม่ลงเลยอะทุกคนคือแบบงานดีหมดเลยอะอุ้ย ทำไงดีคะตายแล้วตายแล้วตอนนี้คือแบบว่า หัวใจเนี่ยกำลังว้าวุ่นเลยนะคะเพราะว่าฆ่าใครไม่ลงเลยนะคะทุกคน <laughs> ฆ่าใครไม่ลงเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าสภานักเรียนของเราเนี่ยโอ้โหหน้าตาคือหล่อทุกคนเลยอ่ะจริงๆนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยสามารถนะคะทำให้เราเนี่ยจีบผู้ชายได้เนี่ยบอกเลยว่าปังแน่นอนนะโอ้โอ้ยสาธุสาธุค่ะขอให้อนาคตนะคะเขาเนี่ยทำให้มันเนี่ยจีบกันได้ด้วยเถอะทุกคนจริงๆไปค่ะทุกคนค่ะและนี่นะคะคืออุปกรณ์ในการฆ่าสภานักเรียนนะคะก็คือใช้วิทยุเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอเนี่ยขอไปหาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะในการฆ่าคนครั้งนี้นะคะเราจะใช้มีดนะคะนี่เลยค่ะก็คือมีดที่อยู่ในห้องนี้นะคะทุกคนนี่เลยปึ๊บอ่าเราได้มีดมาแล้วนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะแวะมาเอาถุงดำนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราฆ่าเนี่ยจะต้องห่อถุงดำนะคะเพื่ออำพรางศพจ้าทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละเอาละ ได้เวลา ฆ่าคนแล้วสินะเฮ้ยฉันน่ะนะคันไม้คันมือเนี่ยมาหลายวันเลยน่ะไม่ได้ฆ่าใครเลยน่ะวันนี้เลยจ้าทุกคนเราจะมาสนองตัณหากันนะคะเอแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจอใครที่แบบอยากจะฆ่าทุกคนเลยอ่ะหรือว่าเราจะไปฆ่าคนที่เขาเนี่ยผลักเราดีไหมล่ะคะไปค่ะเราไปตามหาเขากันดีกว่านะคะเฮ้ยนายนายอยู่ไหนเนี่ยมาให้ฉันฆ่าซะโดยดีสุดหล่อเอหรือว่าเขาจะอยู่ที่ด้านบนหรือเปล่าไปดูกันนะคะอ่านั่นไงฉันเจอนายแล้วแกใช่ไหมที่ผลักฉันน่ะหืมตอนแรกนะคะคือเราก็ไม่ได้กะจะฆ่าคนนี้นะคะแต่ว่าเขาเนี่ยมันเดินผลักเราค่ะเราก็เลยต้องฆ่าเขานะคะทุกคนแต่ว่ามันมีคนอยู่นี่นา เอสำหรับแผนการของเราในวันนี้นะคะคือเราเนี่ยจะต้องเปิดวิทยุนะคะเพื่อรอให้เขาเนี่ยเดินมาปิดค่ะทุกคน รอค่ะรอค่ะรอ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 จังหวะดีๆนะคะตอนนี้เลยค่ะไม่มีใครเดินมาแล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเออโอเค โหยทุกคนคือแบบเพลงเพราะเลยอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เออเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเป็นไง ง่ายๆเลยไหมล่ะ บอกแล้วว่าอย่ามาเก๋ากับฉันยังไงล่ะสุดหล่อ <laughs> ฉันน่ะนะอุตส่าห์เตือนแกแล้วว่าอย่าผลักฉันแต่แกอ่ะก็ไม่ฟังฉันเลยน่ะแล้วเป็นยังไงล่ะผลลัพธ์ล่ะฮึ <laughs> เราได้ฆ่าคนแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย และนี่นะคะคือสีหน้าของคนที่เพิ่งฆ่าคนไปนะบอกเลยว่ากำลังคลั่งเลือดเลยนะเอ้ย เราเนี่ยจะต้องรีบมาเอาถังน้ำนะคะเพื่อมาเช็ดพื้นค่ะอย่าให้มีรอยเลือดเชียวล่ะนี่ค่ะทำการใส่น้ำแล้วก็น้ำยาถูพื้นค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วก็เอาไม้ถูพื้นนะคะมาชุบน้ำเลยค่ะนี่ แบบนี้เลยเรียบร้อยแล้วก็เอาไม้ถูพื้นนะคะไปเช็ดรอยเลือดค่ะทุกคนง่ายๆเลยนะคะ นี่ทำการ เช็ดเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ <laughs> เป็นยังไงล่ะคะใครที่เพิ่งจะเริ่มเล่นนะคะก็สามารถทำตามปอได้เลยนะง่ายๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เอามานะคะมาชุบน้ำต่อค่ะแล้วก็เอาน้ำนะคะเททิ้งเลยนี่แบบนี้ค่ะนี่ขอขำก่อนนะจ๊ะ แหมเขาเรียกว่าขำเพื่อระบายความเครียดนะคะเห็นไหมคือเวลาที่เราหัวเราะหรือว่า ล่าเริงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเครียดน้อยลงนะคะว่าแต่ฉันเนี่ย จะเอาศพแกเนี่ยไปไว้ไหนดีนะสุดหล่อตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีคนอยู่เนาะอ๋อฉันรู้แล้วว่าฉันน่ะจะเอาศพแกเนี่ยไปไว้ไหนดี <laughs> แน่นอนแหละฉันจะเอาศพแกเนี่ยไปเผาทิ้งยังไงล่ะเพื่อทำลายหลักฐานนะคะไม่ให้ใครเห็นแน่นอนค่ะคือตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยเขาคิดว่าเราเนี่ยกำลังเอาขยะไปทิ้งนะคะก็เลยไม่มีใครสงสัยเลยนะคะ <laughs> ลาก่อนนะสุดหล่อบ๊ายบายแล้วก็เอามีดนะคะทิ้งไปด้วยค่ะปึ๊บอ่า แล้วก็เผาเลยเป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าขั้นตอนสุดท้ายคือเราเนี่ยจะต้องไปอาบน้ำนะคะเพื่อทำลายคราบเลือดค่ะใช่แล้วคือดีนะที่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเราอ่ะไม่ต้องเอาเสื้อผ้านะคะไปเผาทิ้งแล้วอ่ะเราเนี่ยเอาเสื้อผ้านะคะไปแบบว่าไปซักต่อได้เลยอ่ะ นี่นะคะอาบน้ำค่ะล้างเนื้อล้างตัวนะคะ โอ้โหยสะอาดสะอาด อันนี้คือตู้อะไรนี่ อ๋อ ตู้แต่งตัวนะคะ ไปค่ะ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเนาะ เรียบร้อย แล้วก็เอาเสื้อผ้าอันนี้นะคะ ไปซักแห้งเนาะ โอเค เป็นไงทุกคนค่ะ ปอชอบชุดนี้อ่ะ เป็นสีแดงด้วยอ่ะ สวยเนาะ นี่เราเข้ามาในห้องนี้ต่อเลยค่ะ แล้วก็ทำการนะคะ ซักผ้าเลย นี่แล้วก็รอเวลาค่ะ โอ้โห ชิลๆอ่ะ รุ่นพี่คะ รุ่นพี่อ่ะ จะรู้ไหมคะว่าเพื่อนของรุ่นพี่เนี่ยเขาตายไปแล้วอ่ะ รู้หรือเปล่าอ่ะหืมสำหรับภารกิจในการฆ่าสภานักเรียนนะคะ คือปอก็จะมาฆ่าไปทีละคนทีละคนนะคะ แบบเลือดเย็นเลยนะคะ ใช่แล้ว <laughs> เอาละค่ะ อุ๊ย เห็นไหมทุกคน เสื้อผ้าเราเสร็จแล้วว่า ไปใส่เสื้อผ้าดีกว่า <laughs> ชิวๆไปเลยละจ้า จะมีคนรู้ไหมนะ ว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยมีฆาตกรโหดอยู่น่ะ ไปค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดเดิมกัน ปรึ้ม เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาเข้าเรียนแล้วค่ะ แล้วก็เราเนี่ยทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ วู้ฮู้ เข้าเรียนดีกว่าค่ะ ฉันน่ะนะพร้อมจะเรียนแล้วนะ สวัสดีค่ะสุดหล่อ โอ้ยสวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไปค่ะทุกคน เรียนดีกว่า แล้วก็รอเวลากลับบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะในเวลากลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย วันนี้น่ะนะ เรียนเหนื่อยจังเลยน่ะ กลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่า บ๊ายบายค่ะคุณครูค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> มาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยใครจะเป็นรายต่อไปกันนะคะ สวัสดีจ้ะนักสืบ นี่เธอจะมาสืบอะไรเหรอจ๊ะหืมไปค่ะ กลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆ อุ๊ยตายแล้วค่ะ ครูใหญ่กำลังโมโหนะคะ คือเขาเนี่ยเหมือนจะโมโหที่บอกว่ามีคนตายที่โรงเรียนนะคะ <laughs> ยาฮูไปค่ะ นอนค่ะ พัก อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นสีดำหมดเลยล่ะ มันคือการไว้อาลัยแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่ามันดำน่ากลัวเนาะทุกคน โอ้ มันน่ากลัวไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ จะบอกว่าทุกคน พอเราเนี่ยฆ่าสภานักเรียนตายนะคะ ก็คือเป็นงานศพที่ค่อนข้างโศกเศร้าเลยนะคะ คือปอคิดว่าถ้าเราฆ่าแค่นักเรียนเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยดันนะคะไปฆ่าถึงสภานักเรียนเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่พวกเธอกำลังโศกเศร้าหรอกเหรอเนี่ยแปลว่าคนที่เราฆ่าไปเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่สำคัญกับโรงเรียนแน่นอนเลยนะคะอุ้ย สมน้ำหน้าผอ.นะคะทุกคนยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอกันเยอะๆนะคะปอจะได้มาลงบ่อยๆเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน